หลังจากที่ผ่านการอ้วกมาสองครั้ง เป็นไงบ้างคะลูก ได้ไหม จะมาอีกแล้ว นอนไหม แล้วหนูมึนหัวอยู่ไหม
นะเฮ้ยแมงอะไรไม่รู้ เนี่ย
ในที่สุดก็เพลียหลับจนได้ เมาทุกดอยเลยลูกสาว สภาพค่ะ เป็นไงป๊าป๊า
กางเต็นท์ครับพี่ เอาเต็นท์มา รถก็ใหญ่ซะด้วย อุ๊ย
สาม สามแบบนี้
คนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลานกลางเต็นท์ดอยปุย มาถึงกันสักทีจากที่ขับรถมาเลน กว้างมากเลยครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อทางอุทยานก่อนนะครับ ว่าเราจะกางเต็นท์กันนะครับ คนเราได้ชำระค่าจองเต็นท์กันแล้วกางเต็นท์กันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ คนครับพื้นที่เต็มแล้วนะครับ ใครจะมาตอนนี้ไม่ทันแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ขอเวลารับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายวิวตอนกลางคืนให้ดูนะครับทุกคน วันนี้เราก็มากินชาบูกันนะทุกคน นี่ยังไง นี่กำลังคลุกกันเลย ทุกคนครับ เราจะพาไปดูดูบรรยากาศยามค่ำคืนของลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับ คนครับเย็นมากครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ นี่ครับ สิบห้าองศานะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูวิวของดอยปุยนะครับ คนครับเราก็มาถึงจุดที่เป็นวิวของดอยปุยนะครับ นี่ครับ วิวของดอยปุยก็จะเป็นวิว ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในตัวเมืองนะครับ ที่นี่เขาจะมีจุดเป็นพื้นที่สูบบุหรี่ด้วยนะครับทุกคน ก็มีจุดไว้ ล้างนะครับ จุดซักล้าง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนะทุกคน นะครับที่นี่ก็เป็นชักโครกนะครับ พร้อมที่อาบน้ำนะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นจุดไว้ ฉี่นะ ที่นี่เขาไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับทุกคน คนครับนี้ก็จะเป็นค่าบริการต่างๆของสำหรับที่นี่นะครับ ที่นี่เขาจะมีแจกถุงดำฟรีนะครับให้เอาลงไปทิ้งด้านล่างนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นจุดบริการไว้คอยชาร์จมือถือนะครับ